สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรายการสุขทุกศุกร์ทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันเปิด อี พี นี้ ที่วัดทรงธรรมกัลยาณีค่ะ วัดทรงธรรมกัลยาณีแห่งนี้เป็นวัดแรกที่มีภิกษุณีสงฆ์นะคะ แล้วก็มีภิกษุณี เถรวาทรูปแรกของประเทศไทยอยู่ที่นี่ด้วย ท่านคือหลวงแม่ธัมมนันทากราบนมัสการค่ะ
ขอเจริญพรค่ะ
หลวงแม่คะ เมื่อ ไม่กี่วันที่ผ่านมาทราบว่าที่วัดทรงธรรมกัลยาณีมีกิจกรรมที่สำคัญกิจกรรมหนึ่ง อยากจะกราบเรียนขอหลวงแม่ได้เล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังสักนิดนึงค่ะ
เดิมนะคะวันที่หกเมษายนสำหรับสำหรับประเทศไทยเป็นวันจักรีนะคะแต่สำหรับวัดเรานะเป็นวันเกิดของหลวงย่าค่ะภิกษุณีวรมัยกบิลสิงห์ซึ่งเป็นภิกษุณีรูปแรกของประเทศไทย เราก็จะฉลองวันเกิดท่านในการฉลองวันเกิดท่านนั้นเราทำพิธีไหว้ครูก็ทำมาเป็นปกติตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้เมื่อหลวงแม่เองได้ออกบวชแล้วเนี่ยนะคะแล้วต่อมาเมื่อมีอายุพรรษาได้พอสมควรได้เริ่มจัดการบรรพชาสามเณรีก็ใช้วันที่หกเมษายนยังเป็นวันที่เราจัดงานใหญ่อยู่นะคะ ครั้งนี้ครั้งล่าสุดนะคะเมื่อเมษายนที่ผ่านมาหกเมษายนที่ผ่านมาเป็นการบรรพชาสามเณรีครั้งที่ยี่สิบหกค่ะเราได้บวชมาแล้วอย่างน้อยที่สุดให้การบวชสามเณรีนะคะอย่างน้อยที่สุด น่าจะถึงเก้าร้อยรูปแล้วล่ะที่วัดเรานะคะแล้วก็นอกจากนั้นหลวงแม่ก็ยังไปให้การบรรพชาที่พะเยาที่สงขลาค่ะ
หลวงแม่คะ ท่านผู้ชมบางท่านเนี่ยอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่าผู้หญิงบวชได้ ก็เลยอยากจะเรียนถามหลวงแม่ว่าการบรรพชาสามเณรีเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็ทำได้หรือหรือไม่อย่างไรคะ
จากพื้นฐานที่หลวงแม่เป็นนักวิชาการเนี่ยนะคะ ทำให้เราได้ศึกษาเรื่องการบวชของภิกษุณีเนี่ยมาตั้งแต่ต้น จริงๆแล้วมันเป็นความคิดซื่อๆเลยนะว่าการบวชภิกษุณีเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าประทานเอาไว้ตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนที่ท่านตรัสรู้เนี่ยท่านมีความคิดแล้วว่าจะประดิษฐาน พุทธบริษัทสี่มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาแล้วท่านก็ได้มอบหมายให้พระภิกษุนะคะ พระภิกษุสงฆ์นะคะเป็นผู้ให้การอุปสมบทแก่ภิกษุณีพุทธานุญาตนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไม่เคยเพิกถอนนับตั้งแต่พุทธกาลมานะคะแต่ประเทศเราเนี่ยน่าเสียดายว่า พุทธศาสนาโดยเฉพาะการบวชภิกษุณีไม่เคยมาถึงประเทศไทย แล้วเราก็ไปติดค้างกับความเชื่อว่าถ้าจะบวชภิกษุณีต้องมีภิกษุณีสงฆ์ก่อน มีภิกษุสงฆ์แล้วถึงจะบวชได้ ก็ในเมื่อเราไม่มีภิกษุณีสงฆ์มันก็เป็น catch twenty-two มันเป็นปัญหาของงูกินหางนะคะ เริ่มต้นไม่ได้สักทีหนึ่งเมื่อหลวงแม่ได้ศึกษาชัดเจนว่าโดยพระวินัยเนี่ยการบวชภิกษุณีเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้นะคะ หลวงแม่ถึงได้ ความเชื่อของหลวงแม่มาจากพื้นฐานทางวิชาการนะคะ แล้วต้องบอกว่าเอาชีวิตตัวเองเข้าเป็นเดิมพันนะ สำหรับคนที่เขาไม่ยอมรับเรื่องการบวชภิกษุณี เขาก็พูดแต่ปากของเขา แต่เขาไม่ได้เอาชีวิต เดิมพันเหมือนกับหลวงแม่นะคะ หลวงแม่อยากจะยืนยันกับท่านผู้ชมรายการนี้นะคะว่าการบวชภิกษุณีเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่ทำได้ และเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่ง โดยเฉพาะประเทศไทยที่เป็นประเทศที่บอกว่าเรามีประชากรโดยเปอร์เซ็นต์นะร้อยละ เก้าสิบห้า ของประชากรประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศที่มีประชากรชาวพุทธสูงที่สุดในโลกนะคะ แต่เรากลับไม่มีพุทธบริษัทสี่ หรือว่าพุทธบริษัทสี่ของเรานะไม่ครบองค์ จึงสมควรอย่างยิ่งที่เราจะต้องสนับสนุนให้มีการบวชภิกษุณีค่ะ แต่การบวชภิกษุณีเนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นที่ภิกษุณี การบวชภิกษุณีมันต้องเริ่มต้นจากการบวชสามเณรี ผู้หญิงไม่ได้เหมือนผู้ชายนะคะ ที่ว่าอายุ ยี่สิบ แล้วบวชภิกษุได้เลย ผู้หญิงต้องบวชสามเณรีก่อนนะคะ ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ และต้องการให้ฝึกอบรมในฐานะที่เป็นสามเณรีอย่างน้อยที่สุด สอง ปี จึงจะก้าวขึ้นสู่การบวชภิกษุณีได้ค่ะ อันนี้เป็นที่มาของการที่ให้การบวชสามเณรีที่วัดเราค่ะ สืบเนื่องกันมา ยี่สิบหก ครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบหก นะคะ คิดง่ายๆปีละสองครั้งนั่นก็คือ สิบสาม ปีที่ผ่านมาค่ะ
ครั้งที่ ครั้งล่าสุดน่ะนะคะ เป็นการบรรพชาสามเณรีใช่ไหมคะหลวงแม่
เป็นการบรรพชาสามเณรีค่ะ
ค่ะ ในโครงการนี้ใช้เวลากี่วันแล้วก็กิจกรรม เป็นอย่างไรบ้างคะ
ขอเก็บตัว สาม วันนะคะ เพื่อที่จะ ฝึกฝึกการบรรพชาขานนาคนะคะ แล้วก็เมื่อบวชแล้วเนี่ยอยู่กับเราอีก เก้า วันค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นโครงการบรรพชาสามเณรี เก้า วัน แต่ในความเป็นจริงเขาต้องมาอยู่กับเรา สิบสอง วัน
ลูกมีโอกาสได้ร่วมในงานบรรพชาครั้งนี้ หมายถึงว่าได้มามีส่วนสังเกตการณ์นะนะคะหลวงแม่ อยากจะขอหลวงแม่ช่วยเล่าบรรยากาศให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงอะค่ะว่าบรรยากาศในวันนั้นเป็นอย่างไรบ้าง
บรรยากาศก็เป็นปลื้มนะ <laughs> ต้องบอกว่าเป็นปลื้มนะคะ เนื่องจาก เนื่องจากโควิดนะคะ เราก็เลยจำกัดว่า ผู้ขอบวชแต่ละคนเนี่ยนะคะขอให้มีญาติมาได้แค่สิบคนเพราะไม่งั้นจะบางบางคนนะคะจะมีญาติมาตั้งห้าสิบคนเพื่อนสนิทมิตรสหายนะคะเพราะว่าการบวชของลูกผู้หญิงเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากแล้วก็บางคนเนี่ยก็ทำงานนะคะกว่าจะลางานมาได้ เป็นเรื่องยากเพราะฉะนั้นเ เขาก็อยากมากันเยอะแต่ว่าเนื่องจากบริบท ความไม่ปลอดภัยทางด้านสาธารณสุขเนี่ยเราก็เลยจำกัดว่าแต่ละคนที่ขอบวชเนี่ยนะขอให้มีญาติมาได้แค่สิบคนเต็มที่นะคะก็ บรรยากาศโดยเฉพาะตอนที่ก่อนที่จะปลงผมก่อนที่จะขลิบผมเนี่ยนะคะให้เขาได้ขอขมากรรมกับพ่อแม่ที่มาในงานหรือตัวแทนพ่อแม่ที่มาในงานในฐานะผู้ปกครองนะคะ นาคินีคนขอบวชเราเรียกนาคินีนะคะก็เอาดอกไม้เนี่ยไปขอขมาช่วงนี้เองเป็นช่วงที่น้ำตาพรั่งพรูทั้งพ่อแม่ทั้งนาคินีเองนะคะร้องไห้ด้วยความหลวงแม่คิดว่าเป็นความปลื้มปิตินะเพราะโอกาสที่ลูกผู้หญิงจะได้บวชสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยมันเป็นโอกาสที่หายากมากและมันเพิ่งเกิดขึ้นในสมัยชีวิตของเราเนี่ยในสมัยเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมานี้เองนะคะ บรรยากาศจึงท่วมท้นด้วยน้ำตาแห่งความปีติค่ะไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจนะคะแล้วก็ บิดามารดาญาติที่มาเนี่ยได้ปลื้มได้ปลื้มบอกไม่เคยเห็นการบวชที่ไหนที่งดงามเท่านี้นะคะเรามีรูปมาอวดท่านผู้ชมในรายการนี้ด้วยค่ะ
ลูกเห็นมีผู้ชายหลายๆคนเลยค่ะหลวงแม่ร้องไห้บางคนถอดหน้ากากออกมาบางคนถอดแว่นตาออกมาแล้วก็ปาดน้ำตา
ค่ะ ค่ะ
ไม่ทราบหลวงแม่เห็นเห็นตรงนั้นไหมแล้วหลวงแม่รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็ก็สมควรนะคะผู้ชายก็มีน้ำตาเหมือนผู้หญิงนะโอกาสที่จะเสียน้ำตาเนี่ยโอกาสเนี้ยเป็นโอกาสแห่งความปีติสมควรที่จะเสียน้ำตาไม่ว่าจะเป็นน้ำตาของคุณพ่อที่ปลื้มว่าลูกสาวได้บวชหรือน้ำตาของพี่ชายที่ปลื้มว่าน้องสาวได้บวชนะคะล้วนแล้วแต่เป็นน้ำตาแห่งความปีติค่ะ
ลูกจำได้ว่าในวันนั้นมีเพลงประกอบ
ค่ะ
แล้วก็ในเพลงเนี่ยได้ ชวนให้คิดถึงคุณความดี พระคุณคุณค่าของแม่
ค่ะ
และลูกก็พอทราบมาว่าอาจจะมีบางท่านที่มีความทุกข์เข้ามาด้วยเหตุต่างๆ เหตุหนึ่งก็เป็นเพราะมีปัญหากับแม่หรือทะเลาะกับแม่มาประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
หลวงแม่มีข้อคิดหรือมีคำแนะนำในความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับเราอย่างไรบ้างคะ
เราปฏิเสธแม่ไม่ได้หรอก เราอยู่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขในตัวของแม่มาเก้าเดือน จะเกลียดชังยังไง จะไม่ชอบพอกันยังไงนะคะ เราเป็นส่วนหนึ่งของเขานะ เราอาศัยคับโพธรท้องแม่นะคะ มาตั้งเก้าเดือน เราจะรู้สึกต่างจากเขาได้อย่างไร ในเมื่อเราเป็นส่วนหนึ่งของเขานะคะ และเมื่อเราเกิดขึ้นมาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำอย่างยิ่งก็คือแสดงความกตัญญูรู้คุณ โอกาสนี้เป็นโอกาสที่ลูกที่เหมือนกับถ้าถ้าแม่เป็นแม่ทัพฝึกฝึกม้านะคะ โอ้ก็เคี่ยวกรำมากับม้าพยศเนี่ยเยอะมากนะคะ เหมือนกับเราเนี่ยแหละเป็นม้าพยศนะคะ กว่าที่แม่จะจะจะฝึกจะเสกเราปลุกเสกเราขึ้นมาได้ เป็นเวลาที่เราจะได้ ขอขมากรรมกับแม่นะคะ สิ่งที่เราทำกับแม่นะมหาศาลมากค่ะ แต่ละคนนะคะ ที่แม่ต้องอดหลับอดนอน ไม่ ไม่ ไม่ใช่ทั้งแม่นะคะ ทั้งแม่และพ่อเลยอดหลับอดขับตานอนนะคะ เพื่อที่จะ เลี้ยงลูกให้โตขึ้นมาแต่ละคน เราไม่ใช่ว่าพอพอคลอดมาแล้วเราไม่ใช่ลูกม้านะ คลอดมาปั๊บแล้วลุกขึ้นเดินได้นะคะ นอนแบเบาะอูแวะอูแวะนั่นนะ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะ มากี่ปีนะคะ จึงเป็นช่วงที่เราในฐานะที่เป็นนาคินีเนี่ยนะคะ ให้ได้ระลึกถึงคุณของพ่อแม่ค่ะ
หลวงแม่คะ ถ้าเกิดม้าพยศตัวนี้ อยากจะ แก้ไข อยากจะทำอะไรให้ดีขึ้นในความสัมพันธ์ที่มีต่อแม่เนี่ย มาบวชที่นี่ได้ไหมคะ
การบวชเนี่ยนะคะ เป็นการที่ตอน ตอนที่ขอบวชเนี่ย เอ่อ นาคินีก็จะพูดคำหนึ่งนะคะ เอ่อ พระอาจารย์จะพูดว่าปฏิรูปัง เธอมาบวชแล้วเนี่ย เธอต้องเปลี่ยนแปลงนะ ปฏิรู ปฏิรูปังเนี่ย เปลี่ยนแปลงปฏิแปลว่าย้อนทวน เปลี่ยนแปลงออกมาจากข้างใน โอกาสของการบวชเก้าวันเป็นโอกาสที่แต่ละคนจะได้เข้าไปสู่ส่วนลึกของตัวเราเห็นความบกพร่องของเรานะคะ เพื่อที่เราจะได้เติมเต็มให้ชีวิตที่ก้าวย่างออกไปจากวัดเนี่ยนะคะ หลังจากบวชแล้วนะให้เป็นชีวิตที่ดีขึ้น อันนี้คือความคาดคาดหวังสูงของหลวงแม่นะ
ท้ายนี้ถ้าเกิดว่ามีหลายๆท่านสนใจที่อยากจะ ลองมาใช้ชีวิตนักบวชในระยะสั้นๆดูบ้าง
ค่ะ
สามารถติดต่อได้ทางช่องไหนช่องทางไหนได้บ้างคะ
ติดต่อเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ สาม สี่ สอง ห้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ นะคะ ทางโทรศัพท์นะคะ เข้าไปใน เข้าไปใน Facebook นะคะ Facebook ใส่ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ก็จะมีแบบฟอร์ม แบบฟอร์มที่จะกรอกเข้ามานะคะ อยู่ต่างประเทศก็สมัครเข้ามาได้ เพียงแต่ว่าเรามาสวดมนต์ร่วมกันว่าขอให้โควิดผ่านพ้นไปเร็วๆ เราจะได้ไม่ต้องปิดวัดล็อกวัดนะคะ ทำกิจกรรมอื่นไม่ได้นะคะ คราวนี้เราก็ต้องปิดวัดค่ะ โชคดีมากเลยว่าลูกเณรรุ่นนี้ได้บวชแล้วหนึ่งวัน แล้วจึงจะปิดวัด ก็เลยกักเณรเอาไว้อยู่ในวัดนี้แล้วยังไม่ต้องกลับบ้านค่ะ
ค่ะหลวงแม่แม้ว่าจะเปิดหรือจะปิดวัดแต่สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้ก็คือความปีติ ความสุขที่ได้รับจากการที่มีโอกาสได้บรรพชาอย่างน้อยก็ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากหลวงแม่ไม่กรุยทางไว้ให้ด้วยการเอาชีวิตตัวเองออกบวชแล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้หญิงทุกคนได้มีโอกาสเข้าสู่เส้นทางนี้ ลูกถือโอกาสนี้เป็นตัวแทนของทุกๆคนกราบขอบพระคุณหลวงแม่เป็นอย่างสูงนะคะ
สาธุค่ะโมทนาด้วยกัน
ที่ เสียสละทั้งชีวิตนี้ให้พวกเรามีโอกาสนี้
ไม่ได้เสียสละหรอกหลวงแม่ถวายชีวิตเป็นพุทธบูชานะคะ ใครอยากทำตามก็ก็ทำตามได้
ค่ะกราบกราบขอบพระคุณหลวงแม่เป็นอย่างสูงสำหรับ อี พี นี้นะคะแล้วลูกคิดว่าใน อี พี ถัดไป เราจะได้ นำบรรยากาศต่างๆในระหว่างที่สามเณรีได้ ปฏิบัติ วัดปฏิบัติต่างๆมานำเสนอต่อท่านผู้ชมเป็นช่วงต่อไปนะคะ
อันนั้นหมายถึงว่าเราจะมี episode ต่อไปนะ เกี่ยวกับเรื่องการบรรพชาสามเณรี มีเรื่องคุยเยอะ
ค่ะวันนี้กราบขอบพระคุณหลวงแม่เป็นอย่างสูงนะคะและเราจะกลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งในวันศุกร์หน้า กราบขอบพระคุณหลวงแม่กราบนมัสการค่ะ
ขอเจริญพรค่ะ